พี่ซื้ออันนี้มาลองแก้วเครื่องดื่มสองชั้น วิธีการใช้ของเขาก็คือ เพียงแค่คุณบิดแล้วก็เทน้ำใส่เข้าไปในนี้ ปิด แล้วเราก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซรอให้มันแข็งเนาะแล้วเราก็เทเครื่องดื่มลงไปในนี้ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถกินเครื่องดื่มเย็นๆ โดยที่ไม่เสียรสชาติได้อย่างง่ายดาย อันเนี้ยเขาจะแยกระหว่างน้ำหรือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เราชง แล้วก็แยกตัวน้ำแข็งให้น้ำแข็งอ่ะมันไปอยู่ข้างนอกจะไม่ละลายใส่กันเป็นพลาสติกเหมือนกันทั้งหมด เขาบอกว่าในนี้น้ำใส่ได้ประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร เดี๋ยวพี่จะมาลองดูว่ามันจริงไหม เริ่มจากการเทน้ำใส่ในนี้แล้วก็เข้าช่องฟรีซก่อน ใช้ไปประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร อยู่ โอเค หกไหมอุ๊ยก็ไม่เต็มขนาดนั้น แล้วทำไงให้มันเต็มอ่ะ อ่ะ พี่เทแบบเกือบปิ่มเลย ยากมันก็ยังไม่เต็มอยู่ดี อ่ะ เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่โยนเข้าช่องฟรีซก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่มันเย็นแล้ว มันเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวจะลองใส่น้ำดู เฮ้ย แต่แอบเอียงเอียงปิ้นออกมานิดนึง สี่ร้อยลบร้อยห้าสิบ ได้ประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร นะ แล้วก็น้องเขาเบี้ยว ตอนปิดก็อาจจะต้องระวังหน่อย อืม ก็ยังไม่เย็นเลย ต้องรอนานไหมอะ เดี๋ยวเวลาดูแป๊บหนึ่ง จะสองนาทีละ เย็นขึ้นมาแบบนิดนึง น่าจะเหมาะกับน้ำที่มันเย็นอยู่แล้ว แล้วเราใส่เข้าไปมากกว่าไหม ก็ใช้ได้แต่ไม่ใช้ก็ได้ อันนี้มันประมาณไม่ถึงห้าสิบนะ ก็ซื้อมาเล่นได้ทุกคน แต่ไม่ซื้อก็ได้